สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธารนกภาสุครับเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายครับรู้สึกภูมิใจครับที่ได้ทำครับรู้สึกสนุกด้วยครับ
แล้วช่วงเวลาในการค้นหาเนี่ยน้องเชค้นหาช่วงเวลาไหนครับผม
ตั้งแต่ประมาณตี 5ถึง8 โมงเช้าครับแล้วตอนเย็นประมาณ4 โมงถึง6 โมงเย็นครับตอนเช้ากับตอนเย็นน้ำมันใสครับบางวันก็ดำถึงประมาณ 2-3 ทุ่ม
โอ้หนาวไหมครับ
หนาวครับ
หนาวเย็นเลยใช่ไหมครับ
หนาวหนาวครับ
<laughs> น้องเชมีความเหน็ดเหนื่อยไหมครับกับการที่ต้องลงไปงมค้นหาของมีค่าเพื่อนำกลับไปคืนให้กับลูกค้าที่มาเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
เหนื่อยครับบางวันก็เหนื่อยมากๆครับแล้วก็น้ำก็เย็นหนาวด้วยครับ แต่ก็ทำเพื่อลูกค้าครับ
อืม อ๋อทำเพื่อลูกค้าให้ได้ของเขากลับคืนเราก็ดีใจด้วยเนาะ
ครับถ้าใครที่มาเที่ยวเขื่อนแม่สรวยก็โปรดระวังโทรศัพท์หรือทรัพย์สินของตนเองด้วยนะครับเพราะบางทีอาจจะหล่นหายได้ครับ
มีความภาคภูมิใจในตัวน้องมากค่ะ แต่เป็นห่วงน้องมากกว่านะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่เชี่ยวแล้วก็เย็นมากๆค่ะ
ก็ดีใจค่ะ
อืมดีใจเหรอคะ
ค่ะ ที่พี่เชเป็นตัวอย่างให้หนู แล้วก็ทำความดีด้วย
เพราะว่าน้องอ่ะลงงมโทรศัพท์ให้ลูกค้าอย่างเงี้ย แล้วน้องมีความสุข แม่ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ อยากให้น้องมีเพื่อนไปเป็นผู้ด้วยค่ะ เพราะว่า กลัวน้องเป็นอันตรายหรือเป็นตะคริวในน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ภูมิใจที่น้องมีน้ำใจดีค่ะ แล้วก็ เป็นห่วงน้องอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้ำเชี่ยวแล้วก็เย็นมากๆค่ะ กลัวน้องก็เป็นตะคริวเหมือนกันค่ะ แต่น้องก็มีจิตใจที่ดีสุดยอดค่ะ